สวัสดีค่ะ วันนี้เมย์พาทุกคนมาทำการรดน้ำฝรั่งกิมจูนะคะ ฝรั่งของเราก็อายุครบ6 เดือนแล้วนะคะ ทุกคน วันนี้เมย์ก็มาพรวนดินแล้วก็รดน้ำให้เขานะคะ นี่ ต้นก็จะประมาณนี้นะคะ โดย น้ำที่เราให้ก็จะเป็นน้ำบาดาลนะคะ ที่สูบมาจากบ่อ แล้วเราก็เอาไปพักไว้ในโอ่งนะคะ แล้วก็ทำการรดแบบนี้นะคะทุกคน โดยที่เราจะทำการ ขุดนะคะ แล้วก็พรวนดินให้เป็นวงกลมแบบนี้นะคะ แล้วก็ถางหญ้ารอบๆ แล้วก็พรวนดิน เพื่อที่เวลาเรารดน้ำให้น้ำนะคะ เขาก็จะดินเขาก็จะโป่งแล้วก็สามารถดูดซึมน้ำได้ดีกว่าเราไม่พรวนนะคะนี่ ส่วนฝรั่งที่เราปลูกก็จะเป็นฝรั่งกิมจูทั้งหมดเลยนะคะ ปลูกทั้งหมด1ไร่ประมาณ200กว่าต้นนะคะ อันนี้ก็จะเป็นฝั่งที่เราทำการรดแล้วนะคะ ก็จะ อยู่ฝั่งนู้นนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น ฝั่งที่เรายังไม่รดนะคะ ก็เหลือเยอะอยู่เนาะ นู่น ถึงนู่นเลยนะคะทุกคน นี่ก็จะรดไปทีละล็อกทีละล็อกนะคะ เนี่ยค่ะ จุดเริ่มต้นของเรานะคะ ก่อนที่จะมาปลูกเป็นไร่คือเมย์ปลูกประมาณ20กว่าต้นนะคะ ทุกคน แล้วก็ได้ขายลูกค้าก็ชอบในรสชาตินะคะ ฝรั่งของเราจะมีรสชาติหวานอมเปรี้ยวนะคะ ทุกคน แล้วก็เนื้อกรอบหวาน ลูกค้าก็ชอบนะคะ ติดใจ นี่ก็เลย ตัดสินใจนะคะ ปลูกเพิ่มเป็น1ไร่เลย เพื่อที่จะเป็นรายได้ในอนาคตของเรานะคะ ฝรั่งของเราก็อายุ 6 เดือนแล้วนะคะ ถามว่าเรา สามารถ ปล่อยให้เขาติดลูกได้เลยไหม ทำได้นะคะ ทุกคน แต่ว่าเมย์ไม่ทำนะคะ เพราะว่า ขนาดต้นเขายังเล็กอยู่นะ แล้วก็เขา กิ่งเขายัง ไม่ค่อยที่จะแข็งแรงพอที่จะรับน้ำหนักของฝรั่งได้นะคะ แต่พูดถึงความดกนี้ที่หนึ่งเลยนะคะ สำหรับฝรั่งกิมจู นี่เห็นไหมคะ ทุกคนเห็นไหมเอ่ย นี่ ก็คือติดลูกแล้วนะคะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นรอยที่เมย์มาทำการตัดแต่งกิ่ง แล้วก็เห็นไหมคะ พอเราตัดแต่งกิ่งเขาก็จะแตก กิ่งออกมาแตกพุ่มออกมานะคะ ก็จะทำให้ฝรั่งของเราเป็นพุ่มนะคะ ไม่สูงโดแบบ เมื่อก่อนนะคะ คือตอนนั้นที่ก่อนที่เมย์จะมาตัดคือฝรั่งของเราจะเป็นใบนะคะ สูงโดแล้วก็ ไม่เป็นกิ่งนะคะ ไม่แตกแขนงแบบนี้นะคะ เมย์ก็ทำการนะคะ ตัดแต่ง เขาก็จะแตกเป็นพุ่มแบบนั้นเลยเนี่ย เห็นไหม เห็นยอดที่เขาแตกใหม่ไหมคะทุกคน นั่นคือผลจากการตัดแต่งกิ่งนะคะ แล้วก็สำหรับใครที่ปลูกฝรั่งนะคะ ยิ่งตัดนะคะ เขายิ่งแตกแล้วก็ยิ่งจะทำให้เขาติดลูกออกผลได้เยอะด้วยนะคะทุกคน นี่ก็จะทำการลดไปเรื่อยๆนะคะ นั่นก็จะเป็นฝั่งที่เมย์เพิ่งรดเสร็จนะคะทุกคน วันนี้แดดไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ น้ำก็ไหลไม่แรงนะคะ เพราะว่าเราใช้ระบบน้ำโซลาร์เซลล์ เราใช้ระบบน้ำโซลาร์เซลล์นะคะ เมื่อก่อนก็ใช้เป็นไฟฟ้านะคะ ต่อไฟบ้านมาถึงไร่เลย แต่ก็ค่าแรงมันค่าไฟนะคะ มันแพงนะคะ สู้ค่าไฟไม่ไหวก็เลยตัดสินใจเปลี่ยนเป็นโซลาร์เซลล์นะคะ ใช้พลังงานแสงอาทิตย์แทน ค่าไฟก็ลดลงเป็นครึ่งๆเลยค่ะ ถ้าเราพรวนดินมันก็จะดูดซึมได้ดีกว่าไม่พรวนนะทุกคน เวลารดน้ำ เห็นไหมคะ ดินเขาจะโป่งนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เมย์ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะคะ วันนี้ก็พาทุกคนมารดน้ำนะคะ แล้วก็ชมบรรยากาศตอนเย็นๆนะคะ เวลา 4:30 นะคะของที่บ้าน ค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ